เดี๋ยวรวมตรงสนามตรงเทนนิสนะครับด้านหน้าสนาม
เชื่อไหมแป๊บเดียวขึ้น100เริ่มค่ะเริ่มแล้วค่ะ พี่ฝน พี่ฝน พี่ฝนหายไปไหน พี่ฝนหาย ขอเก้าอี้ได้ไหมคะ อยากได้มุมสูงค่ะ
พอแล้ว
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะสกายเลอร์จะแสดงละคร เอ้ยแสดงการเต้นรับนะคะ
เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ อยู่ใกล้ลำโพง
เสียงดังนิดนึงนะคะ
วันนี้มางานบัณฑิตน้อยของสกายเลอร์นะคะ
รอดูนะคะ รอดูนะคะ สกายเลอร์เรียนจบแล้ว
จบอนุบาล3ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสกายเลอร์จะแต่งตัวเป็นตัวอะไร
Assemble on the side of the
พี่ไฟจะพาไปดูข้างหลังนะคะ
All participants, everyone from
นี่ค่ะบรรยากาศด้านหลังเวที
Nursery to year 6.
เย้
All at the side.
มายินดีกับน้องสกายเลอร์กันหน่อยนะคะ
Teachers and
ไม่บอกว่าใครพาไปถ่ายข้างหลังมา
มาเดี๋ยวช่วยถือมา สวัสดีค่ะ
เบียน่าเบียน่าเบียน่านี่ค่ะเบียน่าไปร่วมยินดี
ค่ะ ครั้งนี้จะเป็นเรื่องของดนตรี ก่อนอื่นเลย ถ้าเราจะต้องทำให้รู้จักดนตรีมากๆ ก็ต้องให้เจ้าของที่เขาสร้างสรรค์ดนตรีครั้งนี้ ขึ้นมาพูดคุยให้เราทุกคนได้ฟังนะคะ ขอเชิญคุณออสค่ะ
ว้าว
มาเองเลยนะ ว้าว
ขอบคุณมากครับคุณนีครับ สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ โอ้โหวันนี้เป็นธีมที่เป็นธีมฮีโร่เลยนะครับ ไม่รู้ว่ามีอุลตร้าแมนยุคผมหรือเปล่านะฮะ
รุ่นป้าแมว
ยุคคุณพ่อคุณแม่บางท่านอาจจะได้เห็นบ้างนะครับ อุลตร้าแมนยอดมนุษย์เขาควายนะครับ ตอนนี้เป็นไอรอนแมนแล้ว โอเคครับ ก็ดีใจครับที่ได้พบกับผู้ปกครองนะครับนานๆผมได้มีโอกาสมาเจอนะครับ ระหว่างที่เขาตั้งเครื่องเสียงนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับก็ขออนุญาตเกริ่นนิดนึงนะครับว่าดนตรีสำหรับเด็กเล็กที่เราได้จัดกระบวนการให้กับลูกๆของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ซึ่งอยู่ในวัย
มายินดีกับ
ปฐมวัย
ลูกเพ
นะครับ
สกายเลอร์
ซึ่ง มันเป็นดนตรีที่เรามุ่
เดี๋ยวรอพี่เคส อีกกี่ปีคะ
งเน้นสร้าง
โอ้ของพี่เคสอีกตั้ง
โอ้ 10 ปีป่ะ
คุณลักษณะอันพึงประสงค์ในตัวลูกๆของคุณพ่อคุณแม่
10 ปีอะค่ะ
ของเบียน่ากี่ปี
นะครับ ผมไม่ต้องการให้ลูกๆของคุณพ่อคุณแม่มานั่งรับใช้เครื่องดนตรี
ของอะไรเหรอคะ 12 13 ปี ของอะไรเหรอคะ ของเบียน่าก็ต้อง
แต่ผมต้องการให้เครื่องดนตรีรับใช้ชีวิตเขา
พี่ เกดสกายเลอร์เงียบมาก
ดนตรีไม่ได้หมายถึงคีย์บอร์ดนะดนตรีไม่ได้หมายถึงกีตาร์ ดนตรีไม่ได้หมายถึงแค่ voice หรือเสียงร้อง
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
สำหรับเด็กเล็กแล้วดนตรีคืออะไรก็ได้ที่ทำให้เขามีความสุข ให้เขามีจินตนาการ ให้เขารู้สึกสนุกสนาน
ตอนนี้เปิดงานอยู่ค่ะ
ผมว่านั่นแหละ
เดี๋ยว
คือ
ใช่ค่ะ
สกายเลอร์
ดนตรีที่
ตอนนี้เปิดงานค่ะ
กำลังจะมา
แท้จริงของชีวิตมนุษย์
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ
นะครับ เพียงแต่ว่า
ตอนนี้พี่ฝ้ายไลฟ์อยู่สองช่องเลยค่ะ
วันหนึ่งพอเราเห็นรูปแบบดนตรีที่มันเป็นอยู่
ทั้งช่องสกายเลอร์ด้วยแล้วก็ช่อง
เราก็เลยอยากให้เด็กเป็นเหมือนอย่าง
YouTube ของพี่ฝ้ายด้วยค่ะ
ที่ผู้ใหญ่เป็น นะครับ
ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยแชร์หน่อยนะ
เราจะทำเช่นนั้น นะฮะเพราะฉะนั้นกระบวนการดนตรีของผมนะจะเป็นดนตรีที่
อันนี้ YouTube ไหนคะ อันนี้ YouTube ไหนคะ
อันนี้ Facebook ค่ะ Facebook สกายเลอร์ค่ะ
สร้างสรรค์
อ๋อ
และใช้จินตนาการนะฮะแล้วก็เป็นกระบวนการที่เขาได้ทำงานกลุ่มร่วมกัน
นี่ค่ะอุลตร้าแมนไปเดอร์แมน
นะครับ
โอ้มากันเต็มพี่เคส
ทำงานว่องไว นะฮะเป็นคนช่างคิดช่างวิเคราะห์ ไม่เชื่ออะไรง่ายๆบางครั้งเราสอนเราก็ไม่ได้พูดความจริงแต่เดี๋ยวเขาจะบอกเองว่ามันไม่ใช่
ตอนนี้เราอยู่หน้าเวทีกันค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปหาสกายเลอร์นะคะสกายเลอร์แต่งตัวเป็นอะไรเอ่ย
นะฮะ เราชอบแบบนี้มากกว่า เราอยากเห็นลูกของท่านฉลาด นะครับ
โหไม่รู้เลยอะใส่หน้ากากกันหมดเลยอะ
เพราะเขาคือ หนึ่งเดียวในโลก ที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างกระบวนการแบบนี้นะครับค่อยเป็นค่อยไปนะคุณพ่อคุณแม่ครับ
โอ้สกายเลอร์อยู่ไหนเนี่ย
เด็กๆที่เรียนด้วยดนตรีคือบูล
สกายเลอร์ครับ
genius หลายคนนะครับออก
อ๋อนี่ไง
นะฮะปีเตอร์คริสตินอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
สกายเลอร์ครับ โอ้ สกายเลอร์แต่งตัวเป็นอะไรครับ
ซึ่ง
สกายเลอร์แต่งตัวเป็นอะไรครับ
ไอซ์ด้วยซ้ำเป็นคนสอนนะฮะสามารถ
สไปเดอร์แมน
บอกได้เลยว่า บางคนนะครับ
ว้าว สกายเลอร์จะขึ้นแล้วนะคะสกายเลอร์จะขึ้นทีวีแล้ว
กดเสียงคู่เขาบอกได้เลยนะฮะซึ่งเด็กอนุบาล2ในตอนนั้น นะฮะเขาบอกว่าโน้ตอะไรกับโน้ตอะไร ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากนะครับ แต่นี่แหละดนตรีคือบุญเราต้องการให้เป็นครับคุณนีครับคงเกริ่นประมาณคร่าวๆประมาณนี้
พอแล้วเหรอคะ
จ้า
แต่มาแล้ว มันยังไม่พอมั้งมีว่าขอเสียงเพลงสักหน่อยดี
ได้ครับ
นิดนึงดีไหมคะ ปรบมือค่ะ
มันไม่มีดนตรีนะ
เสียงนี้แหละเพราะที่สุดแล้วคุณนีเชื่อ
เอางั้นเป็นร้องคู่ดีกว่าไหมครับไหนๆเรายืนด้วยกันแล้วนะ
จะดีหรือ
ใช่ไหม
หนี
ขอชิงอ้อยใจ
อุ้ย อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยตัวเอง เขินนะครับ
ให้ คุณออสร้องดีกว่าเดี๋ยวคุณนีไปแย่งบนเวทีนะ
มาทันค่ะ สกายเลอร์ยังไม่ขึ้นค่ะ
อย่างนี้ผมสักท่อนแล้วกันนะฮะ ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่
อันนี้เป็นเพลง
แต่โปรดจงรู้
รุ่นพ่อรุ่นแม่
ดวงใจ
รุ่นพ่อรุ่นแม่พี่ฝ้ายเลย
ว่า ยังปรารถนา
อยากฟังเพลง
จะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รัก เธอโปรดส่งใจคิดถึงหน่อย อย่าให้ฉันคอยใจงอยเศร้า จงสร้างรักเรา ให้มีพลัง เพื่อรอการกลับมา ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณออสขอบคุณมากค่ะต่อไปนี้ก็คงต้องดูลูกศิษย์ของทีมงานของครูออสนะคะที่ได้มา
ครับขอบคุณมากครับ
คนเยอะอยู่ไหม
สะสมในสิ่งที่ให้เด็ก
150
กด
ของเราในสาธิตปทุมเป็นนักดนตรีอาจจะได้เป็นนักร้องตามคุณออสนะคะขอบคุณมากค่ะ
แชร์ไปนะคะแชร์ไปค่ะ
ที่มอบไมค์ค่ะ
Oh my god Oh my god Oh my god นี่นะคะ ตอนนี้เรามาให้กำลังใจสกายเลอร์อยู่เต็มหน้าเวทีเลยค่ะ
ไกเลอร์จะขึ้นเวทีแล้วค่ะ ว้าว
ไอรอนแมนคนแรกเลย ไอรอนแมนคนแรกค่ะ
สกายเลอร์น่ารักมากเลยค่ะ เห็นไหมสกายเลอร์คนไหน
ลงเรือพายไปตามคลองตาจ้องมองสองฝั่งข้างคลอง หูฟังเสียงอะไรกันบ้างฟังสิจงฟังเสียงดังอย่างนี้
สกายเลอร์คนไหนน้องๆเห็นไหมคะ ยังทันอยู่ค่ะ สกายเลอร์เพิ่งขึ้นค่ะ
ความชั่วร้าย สิ่งไม่ดีทั้งหลาย แฝงตัวมา ราวกับฝุ่นละอองที่มองไม่เห็นณดินแดนแห่งเมืองสาธิตปทุม มีเหล่าบรรดายอดมนุษย์ ออกปกป้องสิ่งชั่วร้ายต่อต้านคนทำผิด วันนี้พวกเขาได้ต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายอย่างกล้าหาญ และนำความสงบมาสู่ดินแดนสาธิตปทุมอีกครั้ง โดยใช้รอยยิ้มและเสียงเพลงเป็นอาวุธ แค่นั้นเองอะ
พี่บีอยู่ตรงนั้นจ้า เห็นไหมคะ ไปเลยมุดไปเลย ถ่ายกันหมดเลยนะ สกายเลอร์อยู่โรงเรียนสาธิตปทุมนะคะ เห็นสกายเลอร์ไหมคะ สกายเลอร์ใส่ชุดอะไรเอ่ย เบียน่าค่ะเบียน่าอยู่โรงเรียนอะไรคะเพื่อนๆถาม ฮะ อ๋อ
มางานรับ อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เบียน่าป.4
ป.4
เบียน่าป.4 ค่ะ สกายเลอร์จบอนุบาล3นะคะ โรงเรียนสาธิตปทุม วันนี้เป็นงานโรงเรียนนะคะ เห็นสกายเลอร์ไหมเอ่ย
เห็นสกายเลอร์ไหมคะสกายเลอร์อยู่ข้างหลัง
ใช่ สกายเลอร์เป็นไอรอนแมนค่ะ
พี่เคสค่ะเห็นสกายเลอร์ไหมคะ โอ้นู่นใช่ไหมคะ พี่เคสอยู่ปอะไรคะโอ้ อ๋อม.1พี่เคสอยากอยู่เข้า <laughs> อยากเข้าโรงเรียนไหนเอ่ย
ความเชื่อว่า
หอวังใช่ไหม
ซุปเปอร์ฮีโร่
คิดว่าได้ไหม
อยู่ในใจของคุณทุกคน ขอบคุณที่ร่วมต่อสู้กับปัญหา ความชั่วร้าย ฝุ่นละอองร้ายได้คลี่คลายลงแล้ว ฮีโร่ทุกคนถอดหน้ากากได้ไหม ถอดหน้ากาก
ว้าวจะถอดหน้ากากแล้ว
มาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่เกิดจากความร่วมแรงของทุกคน
ว้าวจะถอดหน้ากากแล้ว
มาสูดความดีงาม
เจอไหมคะเจอสกายเลอร์ไหมเอ่ย
ให้เข้าไปอยู่ในปอด ในหัวใจของฮีโร่ทุกคน
สกายเลอร์เปิดหน้ากากแล้ว จบแล้วค่ะโอ้ตบมือให้หน่อย
เย้
ว้าวนู่นไงนู่นไงนู่นไง
ครับ ขอเสียงตบมือดังๆให้กับชั้นอนุบาล3โอ้โห นะครับต่อไปนะครับจะเป็นการ ถ่ายรูปรวมนะครับแล้วก็การร้องเพลง
โอ
หนึ่งเพลงนะครับก่อนที่เราจะจากกันนะครับ
้ โอ้ ว้าว โอ้สกายเลอร์หล่อไหมคะ
ก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยว ขอเรียนเชิญนะครับนักแสดงทุกท่านและคุณครูทุกคนนะครับด้านข้างเวทีนะครับ ขอเรียนเชิญนักแสดงทุกท่านและคุณครูทุกคนนะครับด้านข้างเวทีด้วยนะครับ เดี๋ยวประถมนะครับป .6 ป .5 ป .4 ด้านหลังเลยนะครับ เดี๋ยวให้ประถมขึ้นก่อนนะครับอยู่ด้านหลังนะลูก
บอกลาเลยไหม
โอเคครับตอนนี้กำลัง
บอกลาเลยไหม
เตรียมตัวสักครู่นะครับ วันนี้กัปตันมาเวลมาจากแอสการ์ดเลยนะ
เอสกายเลอร์ say hi ก่อน
ครับวันนี้ มาจากดาวโนแวร์หรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันครับวันนี้
ตอนนี้สกายเลอร์ก็แสดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอเรียนเชิญนักแสดงทุกท่านนะครับคุณครูทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวเชิญบนเวทีด้วยนะครับ
พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
บ๊ายบายเห็นไหมคะเห็นไหมคะสกายเลอร์อยู่ข้างหลัง ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ไปแล้ว
บ๊ายบาย